Chị của tôi chỉ ư lo xíu sợ lo. Cho con nào lo, cho con là cho nó nè.
เดี๋ยวที่ดิ
ร้อยสี่สิบตุ้ยอันนั้นนะ
ตุ้ย
Cho cho có hết cho nó tí cho nó, cho có lo rồi đó.
เจ้าจะไปไปเอาเยอะแท้
ไป
คันคันลอย เงินเจ้าดินเพียงบ่ดินดินบ่เพียง
ดินเพียง
โอ้ดินเพียงอีซื้อจะเยอะไปเลยเสือสิแพ็คเสือตัวนั้นก็ได้ละ
Thế cô vô cho nó.
จ่ายเงินหลาย
Giờ vô tia lý à nữa hay nè chị.
เออสี่สิบตุ้ยอันตัวแห้งเต็มเฮ้ย
Tôi có ho lo.
นี่เท่าไหร่
ตอนนั้นมีแต่เก้าสิบพัน
มันจะก็
เออถ้าเจ๊มุงสิแพ็คเสือตัวนี้ก็ได้แล้ว
อืม
ไม่แนะนำเจ้าตัวเยอะไปนี่ ตัวนี้บอลคันลอยมาแล้วได้
Tôi nhớ đi.
อืม
ยังเถาะคานตั้งเสาที่
อืม
เออเอาตัวนั้นก็ได้ละ ท่านอื่นมันจะเป็นฟรีสิบสองจอยให้เจ้าอันนี้เขาขายแต่ฟรีสิบตามโรงงานเถอะ
กัน อ่า เก้าเก้าสิบเลยส่งพร้อมเลยวะนี่ว่า
เออส่งพร้อมมันเหือนเจ้าเลย
อ่า
เออซอยเจ้าเอาซีมังพร้อมเอาแตะเล็กแท้ก็ไปบ่ได้
แม่นเหรอ
เออ
ที่ได้เอาสิมาเลยเอาเล็กที่ได้
มากบ่เออมึงแม่ตัวเต็มแท้ละเท่านั้นเอาบขี้ตัวละเท่านั้นเออ
ก็ได้
โอ้ซอยน้ำมันสามสิบห้าพันสามสิบพันอะ
เนี่ยของเนี่ยคอยอ่ะ
Có, giờ lấy có sao lên hai, giờ chế tiết tiết xí chị.
เออเจ๊เจ๊ช้านะมันที่จะลอก
Ừ.
มันเจ๊เตี้ยเจ๊ เนี่ยที่เตา
Giờ cho có.
โอ้ โอ้ตัว จะมันขอแล้วมันมีเชี่ยวอยู่เนาะ
Tụi nó chả.
อีเซนเซนจีอ่ะ
Cái sản chi.
อืม
Ờ.
มันจะนำที่จบภาษี
มีเท่าไหร่ละเอาไปปัดเขียนเท่าไหร่ต้องปัดตามไล่
Chế là do nó mà.
มันเมื่อเราไม่ได้แน่เลย
เราเท่าไหร่อ่ะ
วานที่ตูนเป๋า
Ừ,
สิบห้าเมตร
do nó tao.
就就爬进那沙去
ไอเอาตัวเลย
À.
沙子的嘴。
Ừ.
เอาพวกขี้ตัวละฟรีสิบตุ้ยเราสำนี้ โอ้ยฟรีสิบตุ้ยจะบอกตัวนั้นเขาว่าฟรีสิบสองอะ
嗯，走。嗯，
สิบสองเต็มแล้วนี่ตัวนี้เยอะ
嗯，你有
เยอะ
有不
แม่
Ao tôi được có sao?
ตัวนี้เราพอดีเจ้าเขาเอาตลอด ไทยบ้านก่อบ้านทางไทยบ้านนั่นเอาตั้งคอยเอานี่หมด เขาบุเสื้อตัวเยอะไปแล้ว
กัน
เสื้อตัวเยอะก็ได้ต่างแต่ว่าเจ้า ยังเอ็นหลายแนวนะ เว้ยแต่แนวเดียวฮะนะ
ได้ เล็บปอดเดลดเท่าไหร่
เล็บเปาะละขายย่อยละสิบเจ็ดพันจะเอาเอ่อ ห้าสิบโลขึ้นมาละไล่สิบหกพันเฮ้สร้างเต็มโลเฮ้
สิบห้าเนาะ
เอดีดีเฮ้
เอาร้อยโล
เอาร้อยโลเออ
สิบห้าเนาะ
เอาสิบหกเฮ้จากไหนเขาสร้างเต็มข้างแน่
ร้อยโลสิบห้า
สิบห้าบริคืนเขาสร้าง เอ ดี ดี เขาบอกคิดตัว
เออ
สิบห้าพันนี่สร้างได้แต่แปดสิบโลบ่ร้อยหนึ่งเลย
อ่ะ
อันนี้เจ้าซื้อร้อยแล้วก็ได้ร้อยเลยนะเขาไม่ตัวเจ้านะ เขาว่าความจริงเลยนะ เบอร์เสียเจอเดียวนี่
เอาร้อยโลนะ
ลวด ร้อยโลหรือลวดสองโล
รถเออซีมังแดง
สิมัง
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่จะด้วยเดี๋ยวเลี้ยงเนี่ย
เอาตัวแดงยังได้เขาคันตักเสาเนี่ย
อ่า
เออ ทำไปก่อไปโบกเราเสือสีเขียว
อ่า
เออ
เอา ตัวแดงนะเอา เอ
สิเปา
สี่สี่เป่าห้าเป่านี่บอกไปทอดเสา
สิเปา ต่อเสาซื่อๆวะยัง
ไปทอด
ต่อเสาตัวนั้นมันก่อน
อืมตีเสาแล้ว
ตัวเขียวนี่ละเอา
เขียวเอาต้นเราเอา ห้า เอาสิบห้าเป่า ตัวเขียว
เอาเอาสีแดงห้าเปา
อืมสีแดงห้าเป่า
เออได้บ่เป็นแล้วตัวเราก็ได้เขาหารซ้ำต้นให้เจ้า
เต้านึ่งให้มันจะเป่าอ่ะ
ต้นต้องมีซาวเปา
สามเป่า
เออ
เออต้นต้องมีซาวเปา
อืมอืม
ตัวแดงละห้าสองห้าเป้สูงสูงตัวได้มาตรฐานตัวเข้มนะ ว่าคือของเขาละสี่สองห้าละ ตัวพอได้มาตรฐานซ้ำสีมังเขียวนี่เขาคิดตัวซื้อเปาแดงคือเดียว
Mới tuần tới rồi có rồi.
มูเนี่ยเขา เขาบ่บอก เขาจะบอกเจ้าอยู่หั่นเขาตัวบ่ได้ตัวเปาสีแดงเนี่ย
อืม
Nó sẽ
ห้าสองห้า เป้สูงสุดตัวได้มาตรฐานเลย
อืม
หลายห้านขายจะสี่สองห้าแล้ว
เนาะ
เออ พวกเราหู้แล้วเขาบอกเอาสี่สองห้าซ้ำสีมังเขียวนี่ความเข้มบ่
ไปเจอไปเจอไปไปเจอเส้นน่ะเนาะน่ะ
เนี่ย
มันจาง
ฮะ เป็นเจ้า
ไปเจอเส้นอ่ะ
โทรลมลูกสาวอะ โทรลมลูกสาวอะบอที่
อืม
ลมลูกสาวที่
บอบอบอ เขาว่าได้ถ่ายวิดีโอให้มันให้เขาฮะ
เออ อ๋อใครดูลมลูกสาว
อืม
เขาจีสร้อยดิ
เออ
เออ สร้อยแม่เขาว่าดีๆเฮ้เจ้า
อืม
สองมื้อนี้ป่ะ
อ่า ส่งมานี่แท้ แรงน้อยนึง
อ่า
สวยๆแรงๆน้อยนึงไปส่ง
อืม
เจ้าอยู่ไกลน้อยนึง
เอ้
ตัวนี้ไปส่งตอนเช้า
ไปไปเจ้าเส้นเจไหลลั่วยายปัว ฮะ
เหลือกี่หกร้อยโลตัวนี้สามสิบเส้น
อ๋อ เออ อืม
เลี้ยงรอดสาวโล
อืม
สีมังแดงนี่สิบห้าเปา
อืม
อืม
ตัวเขียวละห้าเออเว้นตัวแดงห้าเออตัวเขียวห้าสิบห้า ตัวแดงละห้าเปา
อืม
เป็นต้นนึงเขาไล่เป็นต้นนะเจ้าเลย
อืม
ไป
สิมาฮับโต๊ะนึงเท่าเหรอ
สิมานะตัวเขียวละขายในเมืองนี่ล้านหกอันนี้เจ้าเล็กสร้อยได้แล้วก็ไล่ล้านหกซ้ำในเมืองนี่ก็ได้
เออเออเออ
สร้อยเจ้าที่ซื้อไปฮอดคนนี่ก็
เออ
ไกลก่อน
เดี๋ยว
อยู่คำพะเนียงเขาเลยละ
เออข้าวเนียงเขานั่นปลาหนองข้าวเนียงละ
หนองมันหนองพับเนียนเลยนะ
ลองคำพะเนียงเขาเลย
อ้อมหัวอันน่ะ เขามี
อืม
มีหัวอ้อมมากันดิ
อืมอืม
มีไม้กลมบิดเด่นนั่นน่ะ
ไปทางไปทางอันน่ะ
ไปทางบ้านอ่างเคยก่อนก็
หนองไปไปทางหนองพับเนียงแหละ
ไปทางบ้านอ่างเคยก่อนไปทางกุ้งละไกลก่อน ไปทางบ้านมีละไกลก่อนนี่
ไป
ไปนี่นะไปบ้านอ่างแล้วไปนี่นะไปนาดีนี่นะ
ไปทางนี้ไปทางนี้ก็ไปทางนี้คือ
เออน่ะดีฮั่นแน่
เออเออแม่ละอืมเคยไป
อืม ทางนี้คือทางนี้คือเลย
คนเขตนั้นซื้อสหาหลายๆนี่
เออ
ไปทางนี้คือกว่าไปทางนี้ไกลเติบเลย
มีบ้านเราสูงบ่ฮอดเจ้านี่ก็คนในท่านซื้อสหาหลายๆแล้วคนเราสูงเลย
แม่
อื
เราส่วนไปอยู่ไลน์กันนี่
เออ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 
เขาไปอยู่
เจ้าของเจ้ากายของผู้อยู่เคลื่อนนี่ไปแต่ว่าของเจ้ากายไปอยู่ข้างบ้านเนียงผู้กายของเขาหน่อยนึง
เกี่ยวกันนิดนึง
เออเออเออเข้าเจอละ อยู่เขตนั้นซื้อสหาหลาย
แต่ว่าขายทื่อราคานะมันซื้อมาซื้อหลายคนก็
ๆแม่นแม่น
อืม
ขายอยู่ห้างละขายหลายๆคนเนี่ย
เออ
อ่าแม่นเลยเนาะพวกผู้ อ่า เยอะมัว ซื้อหลายๆคนเนาะมาพูดน่ะ
อ่า
ซื้อเขาบ่ได้น่ะ
อืมอืม เขาว่าอันเนี้ยอยู่อยู่เล่นเดยวเจ
อยู่หนองแห่นมาก็มาซื้อหลายๆนะ
อืม
แล้วจะไล่ เงินในที่เท่าไหร่
เออจดจดรายการฮะจดอยู่นี่จะงูไล่เงินฮะ
อืม
เออจะเจ้าเลย
เอออยู่สีมังโลอยู่ ที่สีเจ อยู่โอเคเนาะกันทองแต่พวกนี้
แล้วเนาะ
ให้น่าเหลือโอก็โต
โอ้ยสุดนี่
สมมติมันดูเทพื้นก็ไปหลายย่านคนรักขาย
เนาะ บอกก็รอนี่เราส่งสั่งไปไว้เงินขึ้นย่อยจังไปไว้เงิน มีแต่บานประตูนี่
เอ๊ะนั่นเราอะ
เอาไว้เอาไว้เงินละ อันนั้นขึ้นย่อยกิโลนะแจ้ไปไว้เงินเราจะมาเพื่อ สิบกับ
Nó chỉ là thâu xi măng tua nữa. Thâu xi măng nha lâu thia.
cho tôi nào thao cho tôi nó cho tôi cho tôi nó.
Bao trẻ trẻ nha chị bây giờ ạ.
เห็นไหมแค่เราเราได้
Mẹ.
อย่าเนาะ
Khởi khởi à?
Thế mới này thế thế.
Hả? Mất cái này nè. Mất cái này nè. Nè nè. Có mong cái lúc có ta bị lo lo chứ. Nó mang cái ta bị cái ta bị chứ. Nên nên mong cái ta bị lúc có ta bị. Có bị.
ลุกกันเลยมาอยู่
อยู่น้ำเท่งนะ
ฮะ
น้ำเท่
น้ำแพ้มันเข้ามา
เนี่ยแหละ
Bây giờ bé tao nó.
Cho vô tổ lúc cá tài bé không nắm tỏ.
À bé, nó nó bé. Ờ,
Ừ. Lo ha.
ที่จอของน้องเหรอ
ờ, cho bỏ lái nè, cho đi con nè.
เมื่อต่อดินบกมาเตี้ยเออดินบกเดาหมดหน่อย nó
Nó nhỏ.
có lăn đi lăn nào
Cái này họ chỉ nhớ chứ.
ờ ừ đâu nó
Ờ, 我领导爱啥个？你看有没有领导？
bốc nó kia nó xa cả lấy nhưng nó tại đình bốc mà.
Nó là mấy
น้ำ
nó
นอน
nó nhà chưa trời một trời lọ hơn.
còn lại có là
Ừ.
dùng thì thứ kia rồi không
Chưa bỏ bỏ còn
ừ.
bỏ còn là có.
Thế nào này? Con đó. Để nó con.
Tu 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 kiểu hắn. Giờ có cho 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 lia.
Tôi đen tôi đen lên xe thứ.
Tu thương hắn mình chỉ sai tu về
Tôi đen cái xe xe con.
cái lia. Cho ô tô kia tới nó có gì.
Nó không phải nè.
Nè ra là có nhau nè. Nó có có lấy tiền cho cái ngay của chúng con được ua cho mình nó
Thương mê. Ô.
Cho nó chê ha giờ là mua hôm nay hôm nay nó chẳng nhà nó xấu đi nó nữa
Chú chia xe chẳng ngu.
không có chết sợ nhưng xin nó nên được có sát cái tàu thằng lấy
Nó
ừ ê nhà thầu thế đi à giờ chỉ nhau nhau
nó lưu ý tôi của nó hiểu.
hả
Lưu ý tôi số tao số này thì lấy được nó.
ờ chỉ có thế
Chú nó chỉ cho nó nó ở chỉ tạm nó cho sáng tỏ
ô cho chị ta cho bé không ấy là thọ bé lúc trẻ ờ
nó cứ lâu nữa tỏ có
ừ
lâu
để sẽ có ô chị cha cho bé mà lấy ô nó nó hả bé mà tên nó à chỉ sang bé lên đó
rồi giờ chỉ có dây là mình đâu มันเหมาะนะ
Sáng chợ bao giờ nè mẹ hoa mẹ mò nè.
เอาแล้วไหม
Ồ
แม่ตัวเท่หน่อยสิไปเจอ
ô lò nhau lúc trong tên này trong chỗ lọ
อ่าตรงรอดัก
mẹ mò có mồm ga lúc mẹ mẹ tò nè đã lo lo lo
อืม
lúc rồi chùa nó mẹ hoa mồm ga mẹ hoa chết chết kia mồm ga kia nó mẹ nhớ là trong
นี่ นี่มันจ้วงมา
ga là nó cũng đâu có gì hú tao nó mà hú chơi lo nó hú nó bắt có gì hú cái chết chết có gì vậy lọ
อ่ะ
cái chết chết
เนี่ยของลูกนะหน้าก็ไม่ฮะโอ้หมดจังฮะ
nó chơi chỗ à đi nó tầng đi nó xưa sáng nào nó là tầng bao giờ hả
ตั้งหอน่าจะต้องอีลังต่อฮะตั้งลังต่อตั้งลังนะให้จะอ่านเราจ่อ
đâu mà chỉ sao đi
โอ้พ่อจะจอยไปเรื่อยตัว
ừ tao có chỉ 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 thó chỉ cho bao giờ à
อ่าใช่ไหม
có cho sáng nó ha sáng tao nó chỉ tao có chỉ cho chỉ cho đi bảo cho sao
อ๋อ
ừ
ที่วันจะอ่านที่นะที่ไหน
à cho hết đi à thế ra thì cái có chụp lo không mà mẹ ở
Thôi, chứ không là bảo là hao liệu.
à chị ô cho cho son lú nè
อ่ะ
cho son lú nè
xóa
ừ
trang rồi mình dài thì nó sao hậu nên căn đâu
Máu cổ.
lọ
Nó chẳng tiêu cho anh à.
Đó lo đấy.
Mình đã. Tay của cái tay.
Có không? Nó xuống hả?
เอ้ยก็สิแค่แค่แท้ก็มันไปเจอ
Ồ.
สายปะละ
Mất thế tao nó.
เขาก็สิแค่กู
Tôi tao nó à, tôi tao nó xếp tao nó.
Cái cái xe.
Cuốn đây, cuốn đây. Cho lại té. Nó chết rồi.
Thay mấy rồi.
Tụi nó nè.
Nó thay thế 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 là chỉ là khẩn châu khẩn chứ.
Nó phải chết là
Người người chi cơ.
mình chết nè. Phải khó thở.
Ok. Người người ô cô cha
Rồi, chết chạy luôn.
<laughs> Yo.
cái thà là
Ê thao khả năng
ừ
cái chị tặng có thế đâu lắm.
nó nó tặng bộ tặng ừ cái nội san
Tôi định bảo kia lời sao nó.
ừ rồi.
Mẹ đừng chia có gì hết. Mẹ, sao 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 sao.
Bố bố bố.
Ông này tự. Hả?
Bên
Ô, tao này chỉ sao? Tao đã hứng nha. Nó đã hứng rồi. Thế.
thì nó nồng có
Hả? Ô, chị tao đâu mà lo?
nó
Không ta? Ê, ông mẹ.
nó chi
Thế cô sẽ tặng nó bao nhiêu làm gì?
à tăng gì tăng kia nó phải
Lấy chuỗi.
Hả? Thì ha, hai lần nữa
Nè, lấy ổi chắc khâu tu lợi.
hả?
<laughs>
Ồ, thế này, giờ lấy mơ sát khâu.
nó có sao rồi.
Là tự ra.
Wow, thế cũng sao tao liên ta hả?
À, ai hết của bánh gì là đó kia.
Nè, đó,
Nè,
nó cũng, hả? Chị hai đấy à?
ổn lại rồi. Cái bao ở cha, cái cái mình lại học chứ.
Ê, tên cho thơm chia.
Em qua này hả? Ủa giờ cái thứ sao? Cái cái phải. Đâu? Là.
Nè, khăn nó kia vào tiếp tiền rồi.
Có gì? Có gì ôi, ư, ôi ra nó hả?
Ủa, cái gì?
Đâu có sao? Lâu cho tao. Đây.
哎呦，好大了，我一下好可怜。Ha,
ไปตัวอ่ะ
ไปตัวมา
嗯，大家现在到节了。